สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศค่ะ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ข่าวแรกของเราในวันนี้ไปที่เรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลเจอหน้าแบบนี้แมนยูคงไม่ใช่ แต่ใช่ก็คงไม่แปลก เพราะว่าเป็นวันที่ลิเวอร์พูลไม่มีข่าวแย่งข่าวโอปอมอ่านยอกนะคะ จริงนั่นแหละเนาะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ไปที่เรื่องของติอาโก้ อัลคันทาร่ากันหน่อยค่ะ ซึ่งจริงแล้วนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะนักข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะ ก็ได้ออกมารายงานนะคะแบบ Exclusive นะคะว่าติอาโก้ อัลคันทาร่าค่ะเตรียมที่จะแขวนสตั๊ด ในวัย 33 ปีนะคะ ล่าสุดค่ะติอาโก้ อัลคันทาร่านะคะ ก็ได้ออกมายืนยันอย่างทางการแล้ว มีการประกาศอย่าง Official แล้วนะคะว่าเขาได้ยุติเส้นทางการค้าแข้งแบบอาชีพนะคะ ในวัย 33 ปีนะคะ ตั้งแต่สเปนยันอังกฤษนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกตกใจหรืออะไรมากมายนะด้วยความคือหนึ่งแหละในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเตียโก้เขาเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่กับลิเวอร์พูลแบบเจ็บไป 9 เดือนลง 12 นาทีเจ็บอีกอะไรเงี้ย คือมันเป็นเหมือนความโชคร้ายของเขา ซึ่งจริงแล้วค่ะต้องบอกว่าก่อนที่เขาจะย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะที่เปราะอยู่แล้วนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหนือความเปราะเขาเขาขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะที่ระดับ world class เทคนิคการเล่นของเขาอาจจะง่าย แต่มันมีความ special อะทุกคนนึกออกปะนั่นแหละก็เลยเป็นสิ่งอีกหนึ่งสิ่งแหละที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกเสียดาย รวมถึงว่า ติ๊กเองก็เสียดายนะ เพราะว่าติ๊กรู้สึกว่าเทคนิคเขาการจ่ายบอลเขาเนี่ยมันจ่ายง่ายแล้วทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกอย่างหนึ่งคือช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นช่วงท้ายที่เขาเลือกเรา ช่วงสุดท้ายเลยนะก่อนที่จะแขวนสตั๊ดแล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดี แต่น่าเสียดายแหละที่มันมีความโชคร้ายอย่างเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามารบกวนจนทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะ อำลาวงการฟุตบอลด้วยอำลาวงการฟุตบอลในที่หมายถึงว่าอำลาการเล่นฟุตบอลอาชีพนะคะ แต่เขาก็ได้ในแถลงการเขาอาจจะไม่ได้แถลงการอะไรยาวยาวมากนะคะ ก็เหมือนแบบขอบคุณ ที่ให้การ support แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เขาเป็นคนที่อยากจะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละเขาก็บอกว่าทิ้งท้ายด้วยคำว่า see you soon นั่นแน่นอนว่าจะเจอกับเขาในบทบาทใหม่ แต่เป็นบทบาทใหม่ก็ต้องรอดูนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนักฟุตบอลอาชีพเนาะเมื่อเลิกเล่น 1 กูรู 2 สตาฟโค้ช 3 อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยก็คือการไปเป็นกุนซืออาจจะเริ่มไต่ระดับขึ้นมาจากเล็กไปสู่ใหญ่ ก็ต้องรอดูว่าเตียโก้ อัลคันทาร่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ติอาโก้ อาคันทาร่าแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็ ขอบคุณมากๆเลยที่เลือกลิเวอร์พูลนะคะในเส้นทางสุดท้ายของเขาเนาะขอบคุณมากๆที่มาสร้างความทรงจำที่ดีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้นานมากแต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นร่วมกันนะคะขอบคุณมากสำหรับติอาโก้ อัลคันทาร่าแล้วก็ขอให้เส้นทางหลังจากนี้นะคะมีแต่ความสุขแล้วก็ happy นะคะกับชีวิตที่เลือกเนาะทีนี้ค่ะไปที่ข่าวต่อไปของหงแดงลิเวอร์พูลนะคะคือนักข่าวคนดังค่ะอย่างฟาบิโซ โรมาโนนะคะก็ได้มีการรายงานแบบ Exclusive อีกแล้วนะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูล are closing in on deal to sign นะคะก็คือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็เข้าใกล้การปิดดีลริโอเอ็นกูโมฮานะคะซึ่งเป็นแนวรุกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนะคะวัย 15 ปีนะคะจาก academy ของเชลซีนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะยังได้มีการระบุด้วยว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของนักเตะดาวรุ่งซึ่งจริงแล้วค่ะโดยปกติดาวรุ่งนะคะค่าเหนื่อยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 50,000 ปอนด์ต่อปีนะคะ เป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนะคะอาจจะอยู่แบบช่วงแบบ 3,000 5,000 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีเนี้ยค่ะลิเวอร์พูลนะคะเตรียมที่จะทำลายโครงสร้างนี้ก็ต้องมารอดูอาจจะเป็นประมาณ 51,000 ก็ถือว่าทำลายโครงสร้างแล้วนะหยอกๆนะแต่จะทำลายแค่ไหนก็ต้องรอดูนะคะเพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าการมาของอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยมันดีลเป็นในดีลที่แบบว่าจะไปมุ่งสู่ดาวรุ่งมากกว่านะคะก็จริงแล้วค่ะต้องบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยดาวรุ่งนะคะสัญชาติอังกฤษนะคะเชื้อสายไนจีเรียนะคะก็ขึ้นมาเล่นในชุด U28 ของสิงห์บลูนะคะในการลงเล่น 9 นัดค่ะทำไป 1 ประตู 1 แอสซิสต์นะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของริโอเนี่ยยังติดทีมชาติอังกฤษนะคะชุด U16 ด้วยนะคะไปถึง 8 ครั้งด้วยกันนะคะนอกจากนี้ค่ะเขาเองนะคะก็ยังเคยได้รับนะคะโอกาสในการเข้าฝึกร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเชลซีด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยการเจรจาค่ะสัญญาเยาวชนเนี่ยมันยังไม่บรรลุนะคะยังไม่เกิดนั่นจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะเปิดทางให้ลิเวอร์พูลนะคะเข้าสู่ ริโอนะคะก็ต้องมารอดูค่ะว่าจะมีการ ปิดดีลยังไงเมื่อไหร่เพราะแน่นอนค่ะว่านักเตะเองนะคะอยากจะได้รับโอกาสแล้วก็มีการถูกประเมินด้วยว่าเขาเนี่ยอาจจะพัฒนาไปได้เร็วลิเวอร์พูลประเมินนักเตะคนนี้ไว้สูงมากๆเลยนะคะก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะดึงริโอเนี่ยเข้ามาพัฒนาฝีเท้าให้มันก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้ค่ะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่ะภายใต้ของอาร์เน่อ สล็อตนะคะเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ลงตลาดเยาวชนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็มีข่าวอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลค่ะกำลังที่จะเข้าใกล้การปิดดีลดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คืออัลวินไอแมนนะคะเซนเตอร์แบ็กวัย15 ปีค่ะของวูฟแฮมตันนะคะซึ่งถ้าหากว่าลิเวอร์พูลค่ะอยากจะได้นักเตะรายนี้นะคะลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายค่าทดแทนค่ะให้กับวูฟนะคะที่ 1.5 ล้านปอนด์นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากค่ะ เป็นตัวเลขโดยปกตินะคะของนักเตะเยาวชน เพราะโดยปกติค่ะ มันจะไม่มีแบบ free agent นู่นนี่นะคะ ก็จะมีการจ่ายค่าชดเชยให้กับสโมสรต้นสังกัดอยู่แล้วนะคะ ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ ทีนี้ค่ะไปที่เรื่องของทีมชาติอังกฤษกันหน่อยนะคะ เรื่องนี้ค่ะต้องบอกแล้วนะคะว่าพี่เซาจะว่าไงนะคะ เพราะว่าลุคชอเนี่ยลั่นกลองรบแบบเต็มที่ว่าผมพร้อมแล้วผมฟิตพร้อมที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในรอบรองชนะเลิศในยูโร 2024 นะคะ ลุคชอค่ะ แบ็กซ้ายนะคะ สัญชาติอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่จะเจอกับเนเธอร์แลนด์ในคืนวันพุธนี้นะคะ โดยทางด้านของลุคชอค่ะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าผมคิดว่าผมฟิตพอที่จะออกเป็น ผมคิดว่าผมฟิตพอที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วนะ แต่ชัดเจนว่านั่นคือการตัดสินใจของแกเรธ เซาเกตแต่ผมรู้สึกว่าผมฟิตพร้อมที่จะลุยแล้วแหละ นะคะ ก็มารอดูค่ะว่าพี่แกเรธ เซาเกตคนนี้นะคะ เขาจะให้โอกาสทางด้านของลุคชอมากน้อยแค่ไหนค่ะทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของอาเดรียนกันหน่อยนะคะ อย่างที่ติ๊กบอกค่ะเมื่อวานนะคะ ได้มีการรายงานว่าอาเดรียนค่ะ ได้มีการปัดสัญญาหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ ก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็พี่เขานะคะ ก็ว่าจะย้ายกลับไปสู่เรอัลเบติสนะคะ ล่าสุดค่ะก็ได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะ จากทางด้านของเรอัลเบติสค่ะ ก็ยืนยันอย่างทางการแล้วนะคะว่าได้มีการคว้าตัวค่ะนายทวารจอมเก๋านะคะของหงแดงลิเวอร์พูลกลับคืนสู่ถิ่นนะคะ ซึ่งจริงแล้วค่ะต้องบอกว่าเรอัลเบติสค่ะเป็นสโมสรในวัยเด็กของอาเดรียนนะคะ แล้วก็นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมือกาวชาวสเปนิชนะคะ ที่ได้คืนกลับสู่ถิ่นอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ กลับไปในวัย 37 ปีค่ะ ก็หลังจากที่มีการปฏิเสธนะคะ ต่อสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลก็ไปแบบเป็นนักเตะแบบ free agent นะคะ นอกจากนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของอาเดรียนนะคะ ได้มีการจรดหมึกปากกานะคะ ในการเฝ้าเสาในถิ่นเอสตาดิโอเบนิโตนะคะ ก็ต้องบอกว่าเซ็นไปทั้งหมด 2 ปีด้วยกันนะคะ สัญญาก็ยาวไปจนถึงปี 2026 เลยนะคะ ต้องบอกว่าเขาอยู่กับลิเวอร์พูลค่ะ 5 ฤดูกาลนะคะ หลังจากที่ย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ สู่ลิเวอร์พูลนะคะ ในปี 2019 ค่ะ ก็ลงเล่นไปทั้งหมด 26 นัดด้วยกันนะคะ ก็ ต้องรอดูนะคะว่าทางด้านของอาเดรียนจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนกับเรอัลเบติสนะคะ อย่างไรก็ขอให้คุณอานะคะ โชคดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับช่วงเวลาที่คุณอาอยู่กับเรา แล้วก็มอบความสุขให้กับเราให้กับเพื่อนร่วมทีมนะคะ ให้กับแฟ นเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณอาหลังจากนี้ขอให้คุณอามีความสุข happy กับเส้นทางที่คุณอาเลือกค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวกระแสต่างประเทศที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ทางกระแสต่างประเทศค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย